ครูครับช่วยสอนวิธีการสวิตช์เอฟเฟกให้หน่อยครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาจะสวิตช์เอฟเฟกใช่ไหม ผมเพลงส่วนมากอะครับ เวลาโซโล่เขาจะเข้าจังหวะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นอยู่ 1 2 3 4 เหยียบ แล้วก็โซโล่นะครับ หรือบางท่อนเนี่ยเราไม่มีเล่น เราเหยียบรอได้เลยปุ๊บ 1 2 3 4 แล้วก็เข้าสำคัญเลยอย่าลืมท่อนนะครับ เราควรจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้า สมมุติว่าเรา pre-hook เนี้ยส่วนมากโซโล่มาหลัง hook ใช่ไหม hook เนี่ยยังไงเราก็ต้องเล่น หรือว่าบางคนมีกีตาร์บางทีมีกีตาร์2คนก็อีกคนหนึ่งที่จะเป็นโซโล่เขาก็เหยียบรอได้เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวอ่ะทำไงเดี๋ยวเราก็ต้องนับไปด้วยเล่นไปด้วยนะในวันนี้ผมสาธิตให้ดูสำหรับเอฟเฟกต์ที่ผมจะเอามาใช้สอนในวันนี้นะครับ ก็คือ Flamma FG 200 นะ เพราะว่ามันใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ ดูเดี๋ยวเราไม่ต้องเสียบอะไรเลย เราเปิดเนี่ยก็ติดแล้วครับเห็นไหมไฟวิ่งแล้ว เดี๋ยวลองฟังตัวอย่างง่ายๆนะครับ